แล้วมันดีต่อสุขภาพ มาดูอันแรกเนาะกินน้ำตาลมากเนี่ยมันทำอะไรเกิดขึ้นบ้าง แน่อ่าแน่ๆก็คือน้ำตาลมันในเลือดเราก็จะสูงขึ้นเร็ว เพราะว่าเรากินน้ำตาลไปเยอะเนาะน้ำตาลก็เข้าสู่ร่างกายได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเร็วมากทำไงต่อ อินซูลินที่จะดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ก็จะต้องทำงานหนัก นะทำงานเยอะตับอ่อนก็จะต้องสร้างอินซูลินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันจะต้องพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์นะ อันเนี้ยทำปกติปีสองปีสามปีห้าปียังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสิบปียี่สิบปี ตับอ่อนเริ่มเสื่อมแล้วค่ะทำงานหนักไม่ไหวแล้วนะคะ สุดท้ายตับอ่อนก็ทำงานไม่ดี สร้างอินซูลินน้อยลง หรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินก็คืออินซูลิน มีเยอะนะคะ แต่ทำงานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดเราก็จะสูง มันก็จะเกิดภาวะเบาหวานได้เนาะ ส่วนอีกขาหนึ่งก็คือกินน้ำตาลเยอะเป็นยังไง น้ำตาลก็กลายเป็นพลังงาน พลังงานก็สะสมในร่างกายเราก็อ้วนนะ ไขมันเราก็เยอะนะ การที่เรามีไขมันในร่างกายเยอะ ก็เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้เป็นเบาหวานได้ อีกขาหนึ่งก็คือกินพลังงานเยอะ ไขมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะ ไขมันในเลือดสูง เกิดตะกันในไขมันในเลือดก็คือพูดง่ายๆว่า หลอดเลือดก็จะหนาตัวขึ้น เพราะว่ามีไขมันไปเกาะอยู่ไปสะสมอยู่นะคะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยหนาขึ้น เพราะฉะนั้นรูหรือไอช่องที่จะเลือดจะไหลเนี่ยก็จะแคบลงแคบลงไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็จะทำให้หลอดหลอดเลือดตีบตันนะคะ ก็เกิดภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งเบาหวานกับโรคหัวใจและหลอดเลือดก็สัมพันธ์กันใกล้ชิดกันมากนะคะ เป็นโรคเบาหวานและสัมพันธ์กับโรคหัวใจยังไง ก็อ่ะเบาหวานแล้วนึกออกไหมคะว่าเวลาเวลา เอ่อ เบาหวานก็คือน้ำตาลเลือดมันมีน้ำตาลสูง เหมือนเรากินเอ่อน้ำน้ำน้ำเชื่อมอะค่ะ น้ำเชื่อมมันก็จะมีความข้นเนาะข้นหนืดนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจแล้วก็หลอดเลือดก็ต้องทำงานหนักในการที่จะบีบน้ำหรือเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้น ทำงานหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลอดเลือดก็เกิดความไม่ไม่ปกติหลอดเลือดแข็งขึ้นมานะก็เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดความดันสูงอะไรต่างๆได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น กลไกของการที่เรากินน้ำตาลเยอะเกินเนาะ เพราะฉะนั้น